สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม ตัวบุ้งที่ชอบกิน ใบของ ไม้นะครับ นี่คือใบของเจ้าตำลึงนะครับ ตามมาชมนะครับเนี่ยกำลังกินเลย นะครับ หนอนผีเสื้อนะครับท่านผู้ชมกำลังกินใบตำลึง ซูมดูกันชัดๆนะครับท่านผู้ชม ดู นี่นะฮะดู ฟันเขาคมมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะดู แป๊บเดียว เกลี้ยงเลยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ย ทั้งแถบเลย เนี่ยดู กันชัดๆเลยนะครับ บุ้ง กินใบตำลึง